สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ข่อยเขาก็เลิกงานจ้ะมื้อนี้มื้อเช้านี่ข่อยลืมปล่อยคลิป มื้อนี้พี่ยังมาอวดปฏิค่ะมีแนวมาอวดนะคะ ยังขี่จักรยานมาพ่อหมู่หนึ่งจ้ะ เฮ็ดเพิง เฮ็ดเพิงหวานรุ่นแรกดอกแรกของปีเลยจ้ะว่ามันแรกดอกงวดก้อนข่อยก็ได้กินแล้วล่ะข่อยได้กิน วันอาทิตย์ก่อนข่อยได้กินอัน สามดอกแต่มันบ่ดอกบ่งามจ้ะ อันนี้ดอกงามอยู่แต่ว่ามันแห้งจ้ะ โคกมันแห้ง นี่จ้ะ ตะมุตะมิ สิแกงจ้ะคันบ่แกงเดี๋ยวถามเบิ่งคุณผู้ชายก่อนลูกชายข่อยก็มักเห็ด งามงามจ้ะ ดอกนี้ดอกบักใหญ่ค่ะ ข่อยอันดอกนี้ข่อยลืมเอามีดปาดเอา ปาดแล้วข่อยเสียนอันนั้นเด้อจ้ะนี่ข่อยสิเอาเสียมันไปบ้านหน้าบ้านขึ้นคือกัน เฮ็ดดอกงามงามบ่มีหนอนเลยจ้ะ เดี๋ยวปานนั้นจังสิล้างปาดแล้วสิล้างแล้วเบิ่งหนอนบ่มีพ่อโตเลยนะ อุ้ยเห็ดดอกตุมุติมิงามงามจ้ะเป็นไข่อุลูอีหลีอยู่ อันนี้อัน เจ้านายให้ค่ะเป็นขี้หินสีงามงาม ให้ค่อยเรียกเอา มีแหวนมีสอยมีอันอันนี้ แต่ว่าก็เป็นหินนั่นล่ะ คนเลยเรียกเอาอันนี้ มักซีนี่ ให้ก็ให้บ่หมดเนาะเรียกเอาอันนึงว่าซั่นว่า เดี๋ยวเบิ่งแหน่จ้ะบ่มีอันนั้นเด้บ่มีขี้ดินขี้ทรายเด้ ข่อยชื่อว่า Jamriang เด้อจ้ะรายงานตัวก่อน มักของป่าค่ะเป็นคนมักเข้าป่าหลายกว่าเข้าเมืองคลิปข่อยก็เลยสิบ่ค่อยมีเข้าเมืองจ้ะเพราะข่อยบ่มักเข้าเมือง บ่มักเข้าไปในเมืองจ้ะ ชีวิตอยู่นำป่านำสวนนำหัวนำสวนข่อยสุขสบาย ข่อยบ่มัก เข้าในเมืองจ้ะเห็นคลิปผู้เพิ่นเข้าไปในเมืองเข้าไปถ่ายรูปสวยๆงามๆก็มักอยู่ดอกจ้ะ เบิ่งนำเพิ่นอาศัยได้เบิ่งนำหมู่เอา ลำพังเจ้าของบ่ได้เข้าดอกจ้ะทั้งงานเจ้าของก็บ่อำนวยนำ เรื่องข่อยการ ขี่รถเมล์บ่เป็นนำจ้ะ ไปซัวซัวตัว ค่อยซัว ขี่รถบ่เป็น ใส่มาใส่นั่งรถเมล์บ่เป็นจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งอันนี้อัน หัวดอกมันหลุด ดอกมันอยู่ใส่เนาะนี่เนาะ เดี๋ยวเบิ่งดูขามันค่อยง่ายเอาเลยแม่ ง่ายเอางัดเอาเลย ค่อยตื่นเต้นแล้วค่อยลืมเอามีดบัดตั้งสติได้จังเอามีดมาปาดได้สามสี่ดอก <laughs> พ่อเฮ็ดปันพ่อเลขว่าเนาะ นี่แหละคือความสุขของสาว Jamriang เด้อจ้ะได้เข้าเฮ็ดได้เก็บ หักหน่อไม้หาเห็ดจังสันเอ้ยมันแนวไปไร ได้พ่อได้กินอยู่เด้จ้ะเทิงลูกเทิงผัวข่อยสิอิ่มอยู่งวดว่าหันได้มา มีแต่ลูกกับผัวข่อยกินจ้ะก็กินนำกันนั่นแหละจ้ะแต่ว่าเขาเฮ็ดสปาเกตตีเขาเฮ็ดอัน อาหารอิตาลีกินจ้ะ วันนี้อีฉันก็สิแกงใส่หน่อไม้แล้ววันศุกร์สิแวะเบิ่งหน่อไม้อีกจักกำอยู่พอได้มาแกง ใส่กันเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกจ้ะเอามาอวดซื่อๆข้อยบ่มีคลิปลง บ่มีคลิปอุ้ยนี่เด้นี่เด้ดอกมันจ้ะนี่ขามันเบิ่งเบิ่งขาเบิ่งขาเห็ดเบิ่งดอกเห็ดดูจ้ะบึ๊บใส่กันนะเห็นบ่ เป็นดอกเห็ดเลย เดี๋ยวค่อยปาดแล้วค่อยสิให้เบิ่งอันอันหมดเด้อจ้ะเด้อว่าค่อยได้หลายบ่ ได้หลายเติบอยู่เด้อ เห็ดดอกเกี้ยงดีดีจ้ะนอนดอกหนึ่งก็บ่มี คันไม่นอนเนี่ยถ้าเงี้ยนข่อยสิคึดอยู่ ฝรั่งดังแดงเนาะจ้ะเขากินบ่คือเฮาบ้านเฮาคันนอนบ่จอก็บ่แซ่บเห็ด ได้เยอะอยู่เด้ เลีย นี่จ้ะ เก็บเห็ดเพิ่งเลิกงานมานี่เก็บมาเดี๋ยวนี่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิแกง ลงคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อค่ะสาว Jamriang มาเก็บเห็ดมาค่ะ เห็ดเพิงเห็ดเพิงหวานเด้อจ้าเด้อ อืมเดี๋ยวสาว Jamriang สิแกงกินแซ่บๆเด้อจ้าเด้อพ้อกันคลิปใหม่ค่ะสวัสดีค่ะสาว Jamriang กระถินพลัดถิ่นค่ะ